เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมาครับของเช่นเคยนะ วันนี้ก็มีงบ เก้าหมื่น นะ วันนี้ก็ไม่ถึงแสนนะ ก็ขายของมาแล้วก็ได้มาไปมาดูครับว่า เก้าหมื่น วันนี้เนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้แต้มผมก็มันอัพมา สองหมื่น ละ ก็ไอผมว่าผมอยากได้ปืนไอปืนฮิวทองครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นฮิวสีม่วงนะ นี่ แล้วเกราะที่คราฟมาก็ยังขายไม่ออกก็ปล่อยไว้ สองแสน นี่ครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเกลือป่ะ แล้วว่าจะได้ของอะไรบ้างเนี่ย มาดูกันครับ มีอยู่เก้า เก้าหมื่นนะ โอเค เก้าหมื่นทอง เมื่อวานก็งบแสนทองนะ แล้วก็คราฟยาวๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้คราฟต่อครับ เพราะว่ามีเงินอยู่ในตลาดนะไอ้ทองเนี่ย ไปเดี๋ยวผมก็จะมาคราฟปืน อ่า ปืนฮิวแล้วกันครับ แต่ปืนนี้ก็อยากได้เนี่ย อยากเอาไปยิงผีนะ แต่ก็ไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราก็มาคราฟปืนฮิวดีกว่านะ เผื่อว่าผมจะได้สีทองก็จะได้เอามาใช้ครับ ตอนนี้ก็แค่ฮิวม่วงเองเนี่ย ไป ยี่สิบสี่ โอ้โห ดูดิ ทั้งหมดครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ทอง อย่างเยอะ แล้วผมก็ซื้ออย่างนี้เลยนะ อันนี้ต่อ สิบสอง โอ้โห เจ็ดพัน ดูดิ ตอนนี้ทองผมนี่เหลือ หกหมื่น กว่าแล้ว แล้วก็มาดูกันครับว่าผมจะได้ปะ ไป มาครับเลย ตอนนี้ก็น่าจะได้สามครั้งนะ สีทองต้องมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห สีฟ้า โอ้โห เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย มันมีแจ้งเตือนมาเมื่อกี้ครับ นึกว่าจะได้สีทองแล้ว ใจหายเลยทีเดียวอะไรงี้ โอเค รอบที่สอง ไปต่อ แล้วก็สีฟ้า เอาวะ ยังไม่มา แต่ว่าหินหายากที่ผมหมดแล้วว่ะ ไอ้แร่นี้เนี่ย เอ่อ มาใช้แต้มต่อสู้ซื้อแล้วกันครับ ผมก็ยังคงไม่ต้องใช้นะ ก็ซื้อมาแล้วกัน อีกทีนึง ครั้งที่สาม จะได้มาไหม ฟึบ โอ้โห เอาว่ะ สีม่วงมา โอเค ปืนนี้เนี่ยมาราคามันก็ดีอยู่ครับ ปืนฮิวทองเนี่ย ไม่ใช่ฮิวทองนะ ฮิวม่วง โอ้โห แล้วออฟมันก็ดีด้วย ร้อยกว่า โอเค damage สิบสี่ ใช้ได้ แล้วก็สีฟ้าสองนะ เดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวกระเป๋าเราก็จะเต็มเอา เอาว่า ฮิวม่วงมาก็หลายหมื่นนะ ผมเห็นขายก็ห้าหกหมื่นครับ ในเซิร์ฟนี้เนี่ย เดี๋ยวไปครับต่อ ห้าหกหมื่นก็ใช้ได้ครับ งบเรามันก็แค่เก้าหมื่นนะ ไป แล้วก็ต้องดูหลังจากนี้ครับว่าจะได้ของอีกปะ เดี๋ยวมาซื้ออีกแล้วกันครับ เรายังไม่ได้ของทองไง ขอใช้แต้มต่อสู้แล้วกัน โอ้โห ผมว่าหมดตัวแน่ อีกรอบหนึ่ง โอเคได้แล้ว ไป กดซื้อมาเลยครับ ตอนนี้ทองก็เหลือ ห้าหมื่นนะ แล้วก็มาดูกันครับว่า ครั้งสุดท้ายจะได้สีอะไรกัน มาแล้วฟึบ นี่ไง โอ้โห สีฟ้ามา แล้ววันนี้ผมไม่ได้ปืนทองว่ะ ได้ปืนม่วงมากระบอกหนึ่งนะ ถ้าได้ทองมานี่ผมว่าผมน่าจะรวยอะ เพราะว่าหลายแสนเลยครับปืนนี้เนี่ย มา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันครับมาไม่ติดว่ะ แล้วก็ต้องไปของอย่างอื่นต่อนะ แต่ว่าได้หายากนี่ผมหมดเลยครับ แล้วก็ต้องไปคราฟไอ้พวกเกราะดีกว่าครับ ไอ้พวกชุดอะไรเงี้ยเนี่ย นี่ มาพร้อม ตอนนี้ถุงมือก็ สามครั้ง จะติดให้เราไหม นี่ไง วันนี้ได้ฟ้าแบบโผล่รัวๆเลยว่ะ ม่วงนี่ไม่ค่อยให้เห็นเลยนะ เราเกลือแน่ครับวันนี้ เพิ่งได้แค่ปืนเอง นี่ไง ยาวจริง อีกทีนึง วันนี้ต้องแบบได้ของทองมานะ ไม่งั้นนี่แบบ เออเราเกลือแน่ครับ ออกแต่สีฟ้ารัวๆ มา แล้วก็ต้องคราฟต่อนะ ตอนนี้ก็เหลือ เหลือ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ไป แล้วก็ซื้อไป แต่ละอย่างที่ซื้อมาก็หลายพันเลย แต่แล้วก็จะใช้ให้หมดอยู่แล้วแล้วนะ แล้วก็ใช้ใช้ไป ตอนนี้หมดไปแล้ว ห้าหมื่น และเราเพิ่งได้ปืนฮิวมา โอเค ต่อครับ รองเท้าสามคู่ กดสามครั้ง และครั้งแรกผ่านไป สีฟ้าเช่นเคยครับ ทองนี่ไม่โผล่มานะ เอาว่า แล้วครั้งที่สอง ฟึบ นี่ไง ไม่ออกว่ะ อีกครั้งหนึ่ง จะออกให้เราบ้างปะเนี่ย ไม่ได้กินเลยว่ะ แบบสีม่วงก็ยังดีนะ แต่นี่ไม่มีให้เห็นเลย โอเค มาว่ะ เฮ้ย แต่ออฟดีอยู่นะ เห็นฟ้าสองแล้วเมื่อกี้เนี่ย มา ครับต่อครับ เราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้นะ เราก็จะใช้ทองให้หมดครับ แล้วก็คราฟยาวๆ โอ้โห ห้าพัน ซื้อมา บอกเลยว่าผมซื้อแบบสุลต่านเลยเนี่ย ไม่แบบไม่ดูทองแล้ว เท่าไหร่ก็ซื้อมา แล้วก็มาดูกันครับว่าจะได้ปะ กดเลยครับ กางเกงได้สามครั้ง ฟึบ นี่ไง ฟึบทำไมก่อน สีฟ้ามา มากางเกงครั้งที่สอง มันต้องให้เราหน่อยแล้ว วันนี้ถ้าผมไม่ได้ทองเลยนี่คือแบบ โอ้โห ขาดทุนยับอะ นี่กางเกงมา สีฟ้า แต่ว่าถ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ย แล้วออฟสีชมพูมันหลุดมานี่คือรวยนะ แต่ก็ไม่โผล่เลยครับ เห็นแต่เขียวเลยก็ฟ้า มาไหม ไม่มา ออฟเขียว ตอนที่แบบได้กางเกงสีฟ้าผมก็ดูออฟด้วยครับ เพราะว่ามันหลุดของดีไง แล้วก็จะย้ายได้ อันนี้ก็ห้าสิบกว่า ยี่สิบอะไรงี้ก็ แยกส่วนไปครับ ของไม่ดีแล้วก็ทิ้งไป โอเค ไปต่อ มาดูกันครับ รอบนี้สามครั้ง มาไหม สีม่วงมา โอเค ได้อยู่ ก็พอแบบขายได้ครับ อย่างน้อยก็สี่ห้าพันอะกางเกงเนี่ย รอบนี้มาไหม ฟึบ นี่ไง ฟึบทำไม ฟึบทีไรนี่ไม่มาเลยอะ สงสัยไม่ต้องไปฟึบเลยครับเนี่ย อีกทีเดียว มาปะ แล้วก็ไม่มาบอกโห แต่ว่านี่ยับจริงอะ ไม่มาเลยครับวันนี้เนี่ย ดูดิ ในตัวมีแบบม่วงไม่กี่อย่างเอง แล้วก็แบบฟ้ารัวๆ เอาวะ ตอนนี้เหลือสองหมื่นเลยนะ แล้วก็มาดูสองหมื่นที่เหลือครับว่าจะได้ของดีบ้างปะ อย่างน้อยผมต้องมีแบบ เอ่อ ชิ้นส่วนทองมา ถ้ามันไม่มานี่คือแบบ เอ่อ ขาดทุนนะ เพราะว่าปืนฮิวมันก็ ห้าหกหมื่นครับ ถ้าได้ทองมาแบบของทองก็ น่าจะเข้าทุนนะ สักชิ้นหนึ่ง มาครับต่อ เอาเป็นกางเกงแล้วกันครับ ไป ตอนนี้เหลือสองหมื่น ครับต่อเลยครับ นี่แล้วของแต่ละอย่างก็ แพงนะ แต่เราก็ซื้อมา โอเค กางเกงก็จะเอาสามครั้งครับ เพราะว่ากดทีเดียวเนี่ยแบบมันไม่ค่อยติดนะ แล้วก็ ครับมาเยอะๆเลย แล้วก็กดทีเดียวอะ นี่ มาพร้อม มาดูกันครับว่ารอบนี้จะติดไหม โอเค สามรอบนะที่เรากดได้เนี่ย ถ้ามันมาชุดหนึ่งเราก็น่าจะพอเข้าทุนนะ เพราะว่า ได้ฮิวม่วงมากับกางเกงเอเฮ้ย เอาว่ะ มาแล้ว โอ้โห กำลังพูดอยู่เลย สวย แล้วก็ได้กางเกงทองมาครับ เอาเว้ย แต่เราก็น่าจะเข้าทุนเลยนะ แล้วก็มีงบเก้าหมื่นก็ อ่า แล้วก็ได้ฮิวไง ปืนฮิว ไปต่อ แต่กางเกงทองมันก็จะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น ครับที่ผมไปเห็นมานะ ก็ เฮ้ย โอเค สีม่วงมาได้ อย่างน้อยสีม่วงมันก็ขายได้ครับ สี่ห้าพัน อะไรก็ พอเอากำไรมาหน่อยนะ นี่ ไปต่อครับ ตอนนี้มีทองเหลือนะ บอกเลยครับว่าเราจะซื้อหมดตัว จากที่ เก้าหมื่น แล้วก็จะเอาให้เหลือแบบไม่กี่ร้อยอ่ะ ไป ตอนนี้ก็ของม่วงผมมีหลายอย่างอยู่นะ แล้วก็ได้กางเกงทองมาก็ เดี๋ยวค่อยไปขายครับ แต่ว่าพวกนี้เราก็แยกส่วนไปที่ออฟไม่ค่อยดีเนี่ย ถ้าห้าสิบกว่าเราก็เก็บได้ครับ เพราะว่าเราคราฟของม่วงมาแล้วก็ออฟไม่ดีเราก็จะได้ย้ายนะ โอเค สามสิบก็ ทิ้งไป อย่างนั้นมันก็ได้ silver มา ไป เดี๋ยวไปคราฟต่อครับ ตอนนี้ก็เหลือ สี่พัน ทองนะ จาก เก้าหมื่น ครับ เดี๋ยวไปใช้ให้หมดเลย แล้วมาดูกันครับว่าโค้งสุดท้ายที่ก่อนทองจะหมดเนี่ย เราจะได้ของอะไรบ้างนะ เผื่อว่าจะมีทองฟลุกมาไง เราจะได้รวยๆเลย รอบนี้ครับอะไรดีผมว่า เอาเป็นกางเกงแล้วกันครับต่อ ว่าจะได้มานะ นี่ไง ที่ผมคราฟไปเนี่ยผมก็สุ่มออฟด้วยครับ เผื่อว่ามันจะได้ของฟ้ามาแต่ก็เป็นออฟสีชมพูนะ ราคามันก็พุ่งเป็นแสนเลยครับ ถ้ามีหลุดมาเนี่ย แต่ก็ไม่มีให้เห็นเลย แต่ว่าเมื่อกี้ได้สีม่วงมานะ ก็ใช้ได้ครับ ไปต่อ มาไหม นี่ไงสีฟ้า โอเค แล้วทองผมนี่เหลือเท่าไหร่วะ เหลือ สามพัน สามพัน ที่ผมว่าอะไรก็ยังคราฟได้อยู่นะ ไปหาอะไรที่แบบราคาถูกๆหน่อยเช่นอันนี้ครับ ถุงมือ ผมว่าน่าจะได้สักสองครั้งนะ ไอ้ถุงมือเนี่ย วะ มาดูกันครับว่า เราจะได้ไหม ตอนนี้ก็ได้สองครั้ง ถ้าสีทองมานี่คืออะไรก็แบบได้ทุนเลยนะ ฟึบ กดเลย มาปะ นี่ไง โอเค อีกทีเดียว ตอนนี้ทองผมนี่หมดตัวเลยนะ อันนี้คือครั้งสุดท้าย มาไหม นี่ไงสีม่วงมา โอเค ก็ ยังพอขายได้ครับ แล้ววันนี้ผมได้อะไรบ้างวะเนี่ย ในงบ เก้าหมื่น ทองผมได้ อ่า ที่จำได้ก็จะเป็นปืนฮิวม่วงนะ ก็ถ้าขายอย่างต่ำก็น่าจะได้สัก หกหมื่น ครับ แล้วก็เป็นกางเกงสีทองนะ สีทองก็สัก สี่หมื่น ก็ อ่า ผมว่าน่าจะเข้าทุนละ แต่ว่าอยากได้มากกว่านี้ว่า อุตส่าห์คราฟทั้งที โอเค เดี๋ยวมาย่อยของที่แบบ ออฟน้อยๆ ที่เหลือเราก็เก็บนะ นี่ เดี๋ยวมาขายหมดเลยดูดิ มีแต่ของม่วง เดี๋ยวเราก็มาทยอยขายนะ มา ตอนนี้ก็มีหมวกทองที่ผมขายอยู่ก็ครับมาตอนเช้าอ่ะก็ขายไปสี่หมื่นแต่ก็ยังไม่ออกนะ บางคนก็ขายแบบถูกกว่าไง กางเกงถูกสุดครับ สามหมื่นสี่ โอ้โห สามหมื่นสี่แล้วก็ เราต้องเท่าไหร่ดี แล้วปืนฮิวล่ะ ปืนฮิวสีม่วง นี่ครับถูกสุดก็ห้าหมื่นห้านะ แต่เราอัพดีไง อัพผมนี่คือมันร้อยกว่าเลยครับ ของพวกนี้ก็แบบไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็น่าจะขายแพงๆได้อะ มาต้องจัดแล้ว ดูอัพผมดิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้ได้ มาขายเท่าไหร่ดี ถ้าตั้งสูงไปมันก็ออกยากนะ แล้วก็ต้องแบบปานกลางครับ อันนี้อัพน้อยแต่ก็เจ็ดหมื่นเลย ไป เท่าไหร่ดีวะ ถ้าหกหมื่นมันก็น่าจะมีแบบ น่าจะมีค่าธรรมเนียมมันนะ ผมว่าเอาหกหมื่นห้าแล้วกันครับ มา แล้วก็วางขายไป งบเก้าหมื่นเรา แต่ก็ขายปืนก็หกหมื่นห้า ต่อไปก็เป็นกางเกง กางเกงก็ขายเท่าไหร่ดี วางขายหมดเลยครับ ของที่ได้มา อันนี้ก็สี่พันห้า นี่ครับ และนี่ก็คือของที่ผมขายนะ ก็กดติดตามไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็จะได้ดูว่าของที่ผมขายมีอะไรบ้าง นี่ครับ ถ้าผมขายของที่แบบคราฟมาเมื่อกี้ก็น่าจะได้แสนกว่านะ ถ้าขายออกอะ แต่ก็ยังมีในตู้อีกครับ แต่ก็รอคนซื้อแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อเปล่า แต่ปืน ปืนฮิวมันก็ออฟดีอยู่นะ ร้อยกว่า มา เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ สำหรับงบ เก้าหมื่น ทองเลยก็ไปคราฟของนะ ก็ถือว่าเข้าทุนครับ มันก็ ยังมีกางเกงทองกับปืนฮิวมาอยู่นะ ก็โอเคครับ แล้วก็เอาขายได้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับ ทุกคนไว้เจอกันนะ ไปละ